สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาระบายสีน้องเนซึโกะนะ เราไม่รู้นะ ว่าน้องเนเขาตาสีอะไรแต่ว่าเราแค่ระบาย อันนี้เล็กไป เออมาเนี่ย เออ ปึ๊บ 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 นี่นะ เป็นยัง เนี่ยนะ แต่ก็สีเนื้อ ของน้องเมซึโกะนะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ระบายสีเนื้อเสร็จเลยนะ นี่นะคะ เราก็ระบายอันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาระบายอันนี้เลยนะ นี่ ใครหาว ปิ๊บ อืม ใครอยากระบายแบบนี้เรามีวิธีนะ เดี๋ยวเราให้ดูแอปนะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวให้นี่เลยนะ อ่า เดี๋ยวทุกคนก็รู้ว่าแอปอะไร ให้ดูหน้าแอปนะคะ นี่เป็นหน้าแอปแบบลูกตานะ ลูกตาลูกตานะคะ แล้วก็กดเข้ามา เราระบายไม้ไผ่เสร็จเดี๋ยวเราบอกนะคะ เราระบายไม้ไผ่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาระบายผมเนซึโกะนะ เราตัดไปตอนที่ระบายเสร็จเลยนะ เดี๋ยวมันนานนะ โอเค ลืมบอกไปเราจะใช้สีของเนซึโกะใช่ไหมเราจะใช้สีส้มอันนี้นะ หรือว่าสีนี้เอาสีนี้ก็ได้ เราระบายตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราต้องขอโทษด้วยเราไม่ได้ทำคลิปนาน เราทำแต่ใน TikTok แต่ใน TikTok เครื่อง iPad กับของโมมาใช่ไหม มันไอ้นี่ไปแล้วค่ะ เราบอกเหตุนะ คือแบบ ไม่อยากพูดอะ มันไอ้นี่ไปแล้วอะ ทีนี้ เราตัดตอนไอ้นี่เลย เราระบายผมเนซึโกะเสร็จแล้วนะคะ นี่เราระบายเสร็จแล้วนะ เราจะ ระบายคิ้วตอนนะอู้ไม่ใช่ไม่ใช่ นะ แล้วเราก็จะเสริมคิ้วให้น้องนี่นะอุ้ยอย่าไปอย่าไป ประมาณเออได้ไป นี่พอนะคะ น้องเนต้องมีคิ้ว น้องเนไม่มีคิ้วเดี๋ยวน้องเนเป็นตัวประหลาด นี่น้องน่ารักเลยจะน่ารักกว่าใครกว่าใคร ไม่จ้ะ นี่นะจะน่ารักไม่ได้นะ จะน่ารักก็ได้นะ เดี๋ยวเราระบายตรงเสื้อคลุมน้องเนนะเราจะระบายสีอะไรเราก็ไม่รู้นะเพราะเรายัง ไม่ค่อยรู้นะ นี่เราทำเสร็จแล้วนะคะเราทำได้แค่นี้จริงๆนะเราต้องขออภัยด้วยนะเราทำได้แค่นี้จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราปิดฉากด้วยการทำแบบนี้นะ ประมาณนี้ อ่าเราก็ทำไม่เป็นนะเราก็จำไม่ได้ด้วยนะ นี่นะ แบบนี้ปะ แบบนี้ปะ เออกดผิดกดผิด นะแล้วก็แบบนี้ อู้ใช่เลยแล้วเลยตะโกบบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย เฮ้ยแป๊บนึงเราลืมเอ๊ะเกือบเกือบ เด้ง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  เด้ง
บางคนถ่วงมันว่าคือผู้นั้นคือผู้นี้พี่น้อง ก็ดีใจผู้คนคือเนาะ มันก็จะถ่วงว่า ผัวผู้นั้นบ่คือผัวผู้นั้นแท้
เสร็จแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย